กรณีของหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยกลายเป็นประเด็นสำคัญที่ตอนนี้แต่ละพรรคการเมือง
อืม
ต่างออกมาแสดงจุดยืน
ครับ
ว่าฉันเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับเรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
พรรคแรกเลยนะครับที่ออกแถลงการก่อนใครเพื่อนเลยนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เอาตรงๆนะก็ยังอ้อมๆแอมแอมอยู่นะครับแอบแอบไอไอ
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดนี้ออกแถลงการมาชัดเจนนะครับหลังจากที่ มีการชุมนุมเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมที่แยกราชประสงค์พรรคเพื่อไทยออกแถลงการบอกว่าสนับสนุนจะผลักดันแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองและหนึ่งร้อยสิบหกต่อที่ประชุมรัฐสภา
ไม่ได้ออกแถลงการอย่างเดียวเมื่อวานนี้มีการแถลงด้วยนะคะมีคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดมีคุณอรุณีกาสยานนท์คุณธีรรัตน์สำเร็จวณิชโฆษกคุณชนินทร์รุ่งธนเกียรติคุณตรีชดาคุณชยาภาคือมากันเป็นแผงเลยนะคะเดี๋ยวลองไปฟังเมื่อวานนี้กับท่าทีของเพื่อไทยในเรื่องของการแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองค่ะ
ที่จะนำข้อเสนอของประชาชนในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเสนอให้มีการทบทวนหรือการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองมาตราหนึ่งหนึ่งหกนะคะเรื่องพรบคอมพิวเตอร์รวมถึงเรื่องของพรกชุมนุมที่ขณะนี้มีผู้ที่ถูกจับกุมเป็นจำนวนมากนะคะไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คนเราขอเรียกร้องในเรื่องของการสิทธิการประกันตัวให้กับผู้ที่มีความคิดเห็นต่างทางการเมืองเหล่านั้นด้วยเราไม่นิ่งนอนใจและเราจะต้องไม่ให้เรื่องนี้เงียบไปเราจะติดตามโดยใช้ช่องทางของสภาผู้แทนราษฎรจนถึงที่สุดค่ะ
รัฐต้องไม่เป็นต้นตอของความขัดแย้งนั้นค่ะ การบังคับใช้กฎหมายอย่างเลือกปฏิบัติ ต่อประชาชนที่มีความเห็นต่างทางการเมือง คือการสร้างความขัดแย้งให้กับสังคม ดังนั้นกระบวนการยุติธรรมในสังคมไทยค่ะ ต้องกลับมายึดมั่นในหลักนิติรัฐและนิติธรรม เพื่อให้ดำรงไว้ซึ่งสังคมที่เท่าเทียมและเป็นประชาธิปไตยค่ะ
นี่นะคะ
ครับนี่แหละมีคนบอกว่าตอนนี้พรรคเพื่อไทยนี่ หลังจากที่โดนต่อว่าจากฝั่งเดียวกันเนี่ยนะครับว่าสู้ไปกลับไปเนี่ย
อืม
วันนี้เปิดหน้าชัดเจนแล้วเพื่อหวังที่จะ
ค่ะ
ดึงมวลชนที่กำลังเคลื่อนไหวเรื่องนี้อยู่มาเป็นพวกหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ ค่ะก็คงเป็นความพยายามนะคะแต่ดูเหมือนว่าทางพรรคก้าวไกลเองเนี่ย
ฮะ
เขาก็คงไม่ได้อยากจะเห็นพรรคเพื่อไทยเป็นพวกด้วยหรือเปล่าเพราะว่าหลังจากการเปิดตัวคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะ
ฮะ
สสของพรรคก้าวไกลยังออกมาพูดเลยแล้วบอกว่าประชาชนเนี่ยเขาต้องการผู้นำนะเขาไม่ได้ต้องการหุ่นเชิด
อ๋อนี่นี่ เล่นกันเองแล้วชัดเจนเออเออ
ชัดไหม ชัดไหมชัดไหม คือเขาก็คงรู้แหละว่าตอนนี้เพื่อไทยคงพยายามจะแย่งชิงตลาดของทางพรรคก้าวไกล
ตลาดเดียวกัน
ตลาดคนรุ่นใหม่
กลุ่มลูกค้าเดียวกัน
ค่ะ
ลูกค้าคนรุ่นใหม่คือเพื่อไทยเนี่ยเขามีฐานที่แข็งแรงอยู่แล้วใน คนระดับหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มรากหญ้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่ว่าส่วนของคนรุ่นใหม่ที่มีแนวความคิดแบบเนี้ยนะหนึ่งร้อยสิบสองไม่ดีต้องแก้ไขต่างๆเนี่ย
อืม
ฝั่งอนาคตใหม่หรือปัจจุบันเป็นก้าวไกลเนี่ยเขาคลองใจอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทำอย่างไรจะดึงคนกลุ่มนี้มาได้
ค่ะ
นะให้แบบเบ็ดเสร็จไปเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ
อืม
เพื่อไทยขยับโดยการเปิดภาพคนรุ่นใหม่
ค่ะ
นะเอาลูกคุณทักษิณมาเป็นประธานที่ปรึกษาฝ่ายนวัตกรรมอะไรเนี่ยนะดูภาษาสมัยใหม่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนนะ ร้านค้าเดิมเนี่ย ซึ่งขายของแล้วก็มีลูกค้ากลุ่มนี้อยู่เนี่ยก็ต้องต้องหวั่นไหวอยู่พอสมควร นะ
อืมค่ะ
คือในความเป็นพวกกันก็แข่งกันอยู่
ใช่ใช่ใช่
นะ อันนี้ก็จะต้องดูกันแล้วครับว่าจะเดินกันไปอย่างไรแต่แน่นอนนะครับกระแสเรื่องการแก้ไขหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับนับตั้งแต่ จากนี้ไปเพราะว่าพรรคการเมืองลงมาเล่นเต็มตัวคือก่อนหน้านี้เนี่ยเพื่อไทยเองไม่ค่อยกล้าพูดอะไรแบบเต็มปากเต็มคำนะคุณอธิยา
ใช่ใช่ค่ะ แล้วเมื่อวานนี้นอกจากพูดพูดเรื่องของมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กับ หนึ่งร้อยสิบหก แล้วเนี่ยนะคะ ยังได้มีการพูดถึงเรื่องของสิทธิของการประกันตัว
อืม
เนี่ยคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดบอกว่าผู้มีความเห็นต่างทางความคิดไม่ควรถูกจองจำ พรรคเพื่อไทยจะดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อให้ข้อคิดเห็นต่างๆเข้าสู่กลไกของสภาทำงานควบคู่กันไปกับความเห็นของพี่น้องประชาชน
อืม
คือเป็นแถลงการณ์ที่มันชัดเจนแจ่มแจ้งว่าพยายามจะเอาใจกับสิ่งที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ตอนนี้
คือ ถ้าไม่แปะหัวโลโก้พรรคเพื่อไทยเนี่ย
<laughs>
คนอ่านก็จะคิดว่าเป็นคณะก้าวหน้า
อ๋อเออเออเออ
หรือเป็นพรรคก้าวไกลหรือเป็นคณะราษฎรอะไรสักอย่างหนึ่งไปเลย
ใช่ค่ะนะคะ
นะ
แต่ว่าอย่างที่ได้กล่าวไปว่าขณะเดียวกันเมื่อวานนี้เนี่ยหลายพรรคก็ออกจุดยืนชัดเจนกับเรื่องของการแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แต่ว่าตอนนี้คงต้องพักก่อน
ครับ
นะคะ พักเรื่องนี้เอาไว้ก่อน